Sector อันดับหนึ่งที่ Fund Manager ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยชอบมากที่สุด อยากจะลงทุนมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือตัว Healthcare นะครับเราก็ลองไปดูข้อมูลสถิติในอดีตนะครับเวลาที่เกิดภาพของตัว stagflation นะครับเงินเฟ้อกำลังสูง แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะเกิด recession ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า stagflation แบบนี้แหละ พอไปดูข้อมูลในอดีตเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มหรือว่า sector ที่มีผลตอบแทนเนี่ย outperform มากที่สุด เด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือกลุ่ม healthcare นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนไหนดี Season เจ็ดสำหรับปีนี้เรามาในธีมชื่อว่า Next Station Future ครับ
ส่วนวันนี้ครับพวกเราสองคนจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ขบวนกองทุนที่มาร้อนแรงแซงทุกเศรษฐกิจเลยครับ
แต่แน่นอนนะครับเราไม่ได้มากันแค่ สอง คนครับ ยังมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยครับ
แน่นอนครับ
แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขอต้อนรับครับพี่เลี้ยครับ คุณเกียรติศักดิ์ปรีชานุสรณ์ครับ CFA ผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนทางเลือกบลจ.กรุงศรีสวัสดีพี่เลี้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งั้นในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ทางเศรษฐกิจกันสักเล็กน้อยก่อนแล้วกันนะครับพี่เรียกครับผมอยากให้พี่เรียกช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับทางเศรษฐกิจมีอะไรที่มันเป็นประเด็นน่าสนใจแล้วก็มีผลกระทบอะไรกับการลงทุนในเบื้องต้นบ้างครับ
ครับก็ประเด็นหลักๆมีอยู่ สาม ประเด็นด้วยกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้อ สอง คือเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยของเฟดนะครับแล้ว สาม ก็คือเป็นเรื่องของตัว recession นะครับในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังสูงอยู่นะครับโดยที่เงินเฟ้อที่สำคัญตอนนี้เราดูตัวที่เรียกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับคือตัดเรื่องน้ำมันเรื่องอาหารทิ้งออกไปนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่มันรวมพวกน้ำมันอาหารพวกนี้มันลงมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไอตัวที่มันยังแข็งอยู่มากๆนะครับที่มันยังขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับซึ่งมันก็มาจากภาพตลาดแรงงานของอเมริกาที่ยังแข็งอยู่มากๆก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงแต่ว่าอาจจะเป็นการปรับตัวลดลงแบบช้าๆนั่นเองนะครับประเด็นที่สองก็เลยนำมาสู่ในเรื่องของนโยบายของเฟดที่ก็ยังค่อนข้าง aggressive อยู่มากๆนะครับซึ่งโทนล่าสุดของเฟดเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นช้าลงนะครับ <laughs> ช้าลงก็จริงแต่ไม่หยุดขึ้นนะแต่แต่จะขึ้นมากขึ้นอ่าเป็นลักษณะนั้นก็อาจจะทำให้ตัวดอกเบี้ยสูงสุดที่เราเรียกว่า terminal rate ในรอบนี้เนี่ยอาจจะเกินระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วมันก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่สามนะครับก็คือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ recession ภาวะเศรษฐกิจถดถอยของอเมริกาก็มีโอกาสสูงขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ใน Bloomberg Consensus เนี่ยก็มองว่าโอกาส recession มีโอกาสเกิดขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีเนี่ยอยู่ที่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า recession ในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็น recession แบบอ่อนๆนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยระดับหนี้ของฝั่งอเมริกาค่อนข้างน้อยนะครับก็มันก็จะไม่ได้ลามไปภาคอสังหาไม่ได้ลามไป ในภาคธนาคาร
ที่แบบเคยเกิดขึ้นในอดีตเนาะมันจะไม่ใช่ลักษณะ
ต่างต่างกันเยอะครับ
อืมครับ
ครับ พี่เลียครับถามต่อเลยครับในสถานการณ์แบบนี้ครับเราควรจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนยังไงดีครับ
ครับก็ผมก็มีตัวช่วยนะครับก็คือเราลองไปดูการ
ครับผม
survey นะครับของผู้จัดการกองทุนทั่วโลกนะครับซึ่งเขา
ครับผม
survey ออกมาเนี่ยปรากฏว่าอันดับหนึ่งนะครับ sector อันดับหนึ่งที่ fund manager ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยชอบมากที่สุด อยากจะลงทุนมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือตัว healthcare
อ่า
นะครับ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่นักลงทุนคิดนะครับเพราะว่าถ้าไปดูจากภาพของ fund flow ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่าไหลเข้าหุ้นกลุ่ม healthcare เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว อาจจะมีออกบ้างบางช่วงนะแต่สุดท้ายก็ก็กลับเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตัว healthcare อย่างต่อเนื่องนะครับสาเหตุว่าทำไมคนถึงชอบ healthcare ในช่วงนี้นะครับเราก็ลองไปดูข้อมูลสถิติในอดีตนะครับเวลาที่เกิดภาพของตัว stagflation นะครับก็คือภาพที่เกิดเงินเฟ้อนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปนะครับเงินเฟ้อกำลังสูง แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะเกิด recession ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า stagflation แบบนี้แหละ
ครับ
พอไปดูข้อมูลในอดีตเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มหรือว่า sector ที่มีผลตอบแทนเนี่ย outperform มากที่สุดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือกลุ่ม healthcare นะครับอันนี้ก็ถามต่อไปนะครับอันนี้ก็ถามแต่ถามเองตอบเอง
ถามเองตอบเอง
ทำให้ตัวเอง
นะครับ
ครับผมไปต่อเลยฮะ
นะว่าทำไมเอ๊ะทำไมกลุ่ม
เออ
healthcare ถึง outperform มากที่สุดนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นกลุ่มที่
ครับ
defensive
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูในเรื่องของกำไร ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของการลงทุนในหุ้นนะครับดูในแง่ของตัว
ธุรกิจ
อี พี เอส เนี่ย
ครับ
recession หก ครั้งหลังสุด
ครับ
นะครับที่เกิดขึ้นปรากฏว่า sector healthcare เนี่ยสามารถเป็นบวกได้กำไร earning ของเขาเนี่ยยังสามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้
ครับ โอ้โฮ
ครับ
นะครับก็เพราะว่าด้วย nature ของ sector นะครับมันมีความเป็น defensive หนึ่งคือเรื่องของความสามารถในการขึ้นราคา
ฮะ
นะครับอย่างเรื่องของเงินเฟ้อครับหมอนัทที่เมื่อกี้เราบอกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานตอนนี้ยังสูงอยู่ item ที่เรามักพูดถึงกันคือค่าเช่าบ้าน
อา
นะครับที่ที่ยังเอาไม่ลง
ใช่ครับ
healthcare ก็สูงเช่นเดียวกันเอาไม่ลง
เอาไม่ลงเหมือนกัน
โอ้แบบต่อรองว่าโรงพยาบาลไม่ได้เนาะ
นะครับ
ไม่มีไม่มีทาง
ใช่ครับ เกิดเกิดเราไปฉีดยาหมอจะฉีดยาให้เราเราบอกเอาครึ่งเข็มพออย่างเงี้ยไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ เตรียมเงินมาไม่พอไม่ได้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นเองก็เลยเป็นเป็นที่มาที่ว่าไอ้ไอ้เรื่องของกำไรของเขาเนี่ยก็ยังเติบโตสม่ำเสมอไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามนั่นเองครับก็นอกจากภาพที่เราบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดเงินเฟ้อเกิด recession ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนในส่วนของตัว healthcare แล้วเนี่ย
กลุ่มนี้ขึ้นมาครับ
ครับนอกจากนี้เองเนี่ยปัจจัยเด่นที่เป็นปัจจัยบวกของเขาเองเนี่ยก็ยังมีนะครับหลักๆเลยนะครับเราฟังกันมานานแล้วนะครับ Aging Society การเติบโตของชนชั้นกลางนะครับซึ่งอันเนี้ยเราคงไม่ลง
ครับ อ่า ครับ
detail นะครับเพราะว่าพูด สิบ ครั้งมันก็ถูก สิบ ครั้งนั่นแหละนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้เราอยากจะพูดประเด็นอื่นบ้างนะครับที่เป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติมเนี่ยตัวที่มันเป็นปัจจัยสนับสนุนเนี่ยคือเรื่องของนวัตกรรม นะครับเรื่องของ innovation การคิดค้นยาใหม่ๆ
จริง
ซึ่งไอ้ปัจจัยพวกนี้แหละเป็นเป็นตัวที่พวก global fund manager เนี่ยเวลาที่เขาจะเลือกหุ้น healthcare เนี่ยเขาจะพิจารณาปัจปัจจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งถ้าเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ innovation หรือว่าเรื่องของยาใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยณปัจจุบันการทำ อาร์ แอนด์ ดี อะครับก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับแล้วก็การอนุมัติยาในช่วงหลังๆเนี่ยก็ออกมาเยอะมากกว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเสริมนะครับปีนี้จริงๆเป็นปีที่มีการเลือกตั้งของฝั่งอเมริกานะครับโดยปกติเลือกตั้งทีไร healthcare โดนทุกที
ใช่
ลงทุกทีเลยครับ
นะครับเพราะว่ามันจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมราคายามาทุกทีเลยนะครับแต่ว่าปีนี้เงียบมาก
ครับ เออปีนี้ไม่มีพูดนะ
นะครับปีนี้เงียบมากเพราะว่าเขามองว่าหลังจากนี้เนี่ยปัจจัยเรื่องการเมืองเนี่ยกับ
ใช่ครับ
healthcare เนี่ยมันเบาลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเพิ่งออกกฎหมายที่เรียกว่า Inflation Reduction Act
เป็นยังไง
นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นการลดเงินเฟ้อในระยะยาวนะครับซึ่งเขาก็จะไปสนับสนุนอย่างพวก Clean Energy
อ่า
พยายามที่จะลดเกี่ยวกับราคายาออกมานะครับซึ่งเขามองว่ามันน่าจะเป็นกฎหมายฉบับสุดท้ายที่
ครับ
significant ในช่วงเนี้ยที่มันมากดดันเกี่ยวกับเรื่องราคายา
ครับ
นะครับซึ่งพอไปดูในเนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเบานะครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเขาจะเริ่มเจรจาต่อรองนะครับเริ่มนะฮะเริ่มเนี่ยยังไม่ได้ effective นะครับ
ครับ
ครับ
ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งไอ้เรื่องของนโยบายการเมืองพวกนี้แหละนะครับซึ่งมันจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่กดดันกลุ่ม healthcare มาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ดูแล้วว่ามันเบาบางลงไปนะครับคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดหัวใจที่สำคัญของการลงทุนในหุ้นก็คือเรื่องของตัวพวก
ครับ
earning นะครับถ้าเราไปดูในแง่ของตัว อี พี เอส ของ healthcare อย่างที่เมื่อกี้เราเรียนไปนะครับว่ามันก็เป็น sector เศรษฐกิจจะชะลอตัวคนก็ต้องใช้นะครับซึ่งถ้าไปดูจากข้อมูลเนี่ยที่เราเอามาแสดงให้เห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า earning ของเขาเนี่ยมันก็เติบโตได้ต่อเนื่องจริงๆนะครับแม้กระทั่งในช่วงโควิดนะคนอื่นเขาลงกันเยอะไอ้นี่มันก็นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับในขณะที่ตัวของ valuation เองนะปัจจุบันก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปี เพราะฉะนั้นเองเนี่ย healthcare ก็เลยมีปัจจัยสนับสนุนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพ macro เองหรือว่ารายอุตสาหกรรมของเขาเองครับ
อืมปัจจัยบวกค่อนข้างนะครอบคลุมเลยนะแล้วก็เป็นจังหวะ
ครับผม ใช่
timing ด้วย
ครับ
ที่เหมาะสมในการที่ลงหุ้นกลุ่ม defensive ของ healthcare เหล่านี้ด้วย
ครับผม
ครับ
มาถึงตรงนี้ครับอยากให้พี่เลียกแนะนำกองของกรุงศรีครับที่เกี่ยวกับ healthcare เนี่ยมันมีอะไรบ้างแบบไหนครับ
ครับบลจ.กรุงศรีเราก็มีกองที่ลงทุนใน global healthcare นะครับก็คือตัว
ครับ
เค เอฟ Health นั่นเองนะครับซึ่งก็ลงทุนผ่านตัว
ครับผม
Master Fund ระดับโลกเลยก็คือตัว เจ พี Morgan นะครับซึ่งนโยบายการลงทุนของเขาจุดเด่นของเขาเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยประเด็นแรกคือเรื่องของการ selection นะครับเขาจะเน้นการลงทุนในบริษัทที่มี มี innovation นะครับบริษัทที่มีการคิดค้นยาใหม่ๆนะครับหรือว่าสามารถเปิดตลาดใหม่ๆได้ ซึ่งนะฮะจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่าเขามีทีมผู้จัดการกองทุน
ครับ
เฉพาะ Fund Manager นะครับสี่ท่าน เฉพาะ Fund Manager สี่
แค่ Fund Manager นะ
ท่าน นะครับแล้วคนที่เป็น lead เนี่ยนะฮะเป็น
ครับ
lead Fund Manager เนี่ยเป็นหมอด้วย
โอ
โอ้โฮ
นะครั้บเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะมีน่าจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวิเคราะห์ว่าบริษัทนี้อาจจะผลิตยาประสบความสำเร็จไหมรักษาได้จริงไหมนะครับหรือว่าจะเป็นตลาดจะตอบรับได้ขนาดไหนนั่นเอง
ครับผม
นะครับแล้วก็ในประเด็นต่อมานะครับคือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการลงทุนของเขาค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะครับ
อาครับ
ซึ่งถ้าเราไปดูจากพอร์ตการลงทุนของเขานะปัจจุบันนะครับไปดูโดยเฉพาะในส่วนที่มันเป็น sub-sector นะครับ sub-sector ใหญ่ๆในกลุ่ม healthcare จะมีอยู่ด้วยกันสี่ sub-sector นะครับก็คือ pharma นะครับ biotech นะครับพวก healthcare service นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ medtech นะครับซึ่งถ้าเราไปดูน้ำหนักการลงทุนของเขานะครับแล้วก็เทียบกับตัวเกณฑ์ชี้วัดตัวพวก benchmark ต่างๆเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้จะไปว่าจะไปจะต้องไปยึดติดกับตัว
ครับเป็นไงครับ
benchmark หรือดัชนีนะนะครับเขาก็สามารถที่อาจจะเห็นว่า subsector นี้มีแนวโน้มที่ดีราคาไม่แพงเขาก็อาจจะให้น้ำหนักการลงทุนที่เยอะกว่า
เพิ่มน้ำหนักเข้าไป
อ๋อ
ใช่ครับหรือถ้าเขามองว่าเอ๊ะ sector นี้การเติบโตช่วงนี้อาจจะดูไม่ได้ดีมากนัก
ครับ
นะครับราคาอาจจะแพงเขาก็อาจจะลงน้ำหนักน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับเกณฑ์ดัชนีนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับพอร์ตด้วย
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาเขาลงแล้วเขาก็แช่ไว้นะครับซึ่งถ้าเราดูจากในเรื่องของน้ำหนักที่เขา
ครับ อืม
allocate ในแต่ละ subsector เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานั่นเอง
อ๋อก็ค่อนข้าง active นะ
ใช่ใช่ใช่
อา
ครับก็เลยเป็นที่มานะครับที่ทำให้ตัวในแง่ของตัวผลการดำเนินงานนะครับก็กล้าพูดว่าผลการดำเนินงานของตัว เจ พี Morgan เองถ้าเทียบกับภาพของอุตสาหกรรม Global Healthcare เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของอุตสาหกรรม
top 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 เลย
นะครับซึ่งแม้ว่าปีนี้นะครับเราอาจจะเห็นว่าติดลบนะครับแต่ว่านี่ก็ต้องบอกว่าก็เป็นภาพของตลาดโดยรวมนะครับในปีนี้ก็ถือว่าลงน้อยกว่าในภาพของตลาดเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับแล้วขนาดปีนี้ติดลบเนี่ยขนาดย้อนกลับไปสักสามปีห้าปีเนี่ยผลตอบแทนก็ยัง
ครับ
เป็นบวก
สามารถเป็นบวกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียว
ครับผม
นะครับ ลองดูรายชื่อของหุ้นเขาบ้างนะครับตัวหุ้นที่เขาลงทุนเนี่ย
เป็นไงครับเออผมอยากรู้อันนี้อยากรู้ ครับ
นะครับก็จะมีอย่างตัวใหญ่ๆที่ผมคิดว่าเราก็พอรู้จักนะอย่างเช่นอย่าง United Health นะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้าน
อ๋อ
เรื่องของประกัน
ประกันของฝั่งอเมริกานะครับ
ครับ
อย่างตัว AstraZeneca
โอ้อันนี้
โอ้อันนี้
นะครับ
คุ้นๆ
รู้จักดี
ต้องมีฉีดกันบ้าง
เพราะว่า อยู่ในอยู่ในแขนอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมครับผม
อยู่ในแขนอยู่แล้วนะครับเต็มแขนเลยนะครับ
เต็มแขนเลย
ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Novo Nordisk นะครับตัวนี้เดี๋ยวลองมาดู detail นิดนึงนะครับถามว่าน่าสนใจยังไงทำไมเขาถึงคัดเลือกบริษัทนี้เข้ามา
ครับผม
Novo Nordisk เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำนะครับเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่ผลิตอินซูลิน
อาเบาหวาน
นะครับ
อ๋อ
เบาหวาน
เกี่ยวกับเรื่องเบาหวานเอ๊ะแล้วเราบอกว่าเบาหวานมันก็ดูมันก็เป็นโรคดูเหมือนมานานแล้วใช่ไหมครับ
อ่าปกตินี่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราลองมาดูภาพการเติบโตนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานเนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นมาปีละ สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกปี
หมอนัทครับเมื่อกี้เหมือนมีอะไรจะพูดคุณมีความเห็นยังไงเพิ่มเติมครับ
จะบอกว่ากองเนี้ยผมเป็นแฟนพันธุ์แท้
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ากองทุนนี้แบบว่าสร้าง performance เนี่ยติด top อยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
ที่สำคัญชอบมากๆตรงที่บอกว่าพี่เล็กบอกเมื่อกี้เนี่ย active
อืม
แล้วจะเห็นภาพเลยว่าบางครั้งนะถือบริษัทยาเยอะหน่อย
ครับ
บางทีเนี่ยถือบริษัทที่เป็น biotech เนี่ยเยอะ
ครับ
นะครับก็จะเห็นเลยว่าช่วงไหนที่แบบชาวบ้านเขาแบบสมมติลงกันมาเยอะเนี่ยกองนี้ไม่ติดลบเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางส่วนเนี่ยไปลงกับหุ้นที่มันมีความแข็งแรงทางด้านได้ cash flow เยอะพวกบริษัทยาพวกนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
ก็จะเน้นแบบเน้นบริษัทที่แบบค่อนข้างใหญ่เป็น
อ่า
big firm นิดนึง
ครับ
ก็เลยค่อนข้างชอบกองนี้
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องรู้แน่นอนนะผมว่าสำคัญก็คือเรื่องการเลือกละ
อ่า อืม
กองเนี้ยเหมาะกับใครครับถามพี่เลี้ยงต่อเลยดีกว่า
อ่า
ก็สำหรับกอง เค เอฟ Health นะครับนี่ที่เมื่อสักครู่ผมเรียนไป
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแตกด้วยนะแตกออกมาเป็นเป็นหลากหลาย
โอ้
ครับ
นะครับก็คือมี
ครับ
เค เอฟ Health นะครับ
Health
เค เอฟ เอช เอช Care
H Care H สองตัว
ซึ่งก็ ก็จะย่อมาจากคำว่า H Health
อ๋อมี H
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันละคือถ้าเป็น
ด้วย
เค เอฟ Health เนี่ยเราไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน
ครับ
ครับ
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็น KFHHCARE เนี่ยก็คือมีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเต็มจำนวน
อ่าถ้ามี H สองตัวป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน
อ่า
ครับ
ครับ
ซึ่งสองกองนี้เป็นกองทุนเปิดปกติ
อ่า
แต่ว่าใครอยากจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับเราก็มี
อ่าอยากได้เพิ่มเติมขึ้นมา
KFHCARERMF ด้วย
มี อาร์ เอ็ม เอฟด้วยโอเค
อ๋อเป็นการลงทุนระยะยาวก็เหมาะกับ
ใช่
sector นี้พอดี
ลดหย่อนภาษีได้ด้วยครับ
ครับซึ่งความเสี่ยงของกองนี้ทั้งทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ระดับเจ็ด
ครับ อ๋อเบอร์เจ็ด
โอ้
นะครับจะเป็นความเสี่ยงระดับเจ็ดเนื่องจากว่ากลต.มองว่าเป็น sector fund
อ่า
นะครับก็จะอยู่ที่ที่ระดับเจ็ดนั่นเองนะครับ
ครับ
คราวนี้ในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมที่สำคัญนะครับถ้าเป็นตัวค่าธรรมเนียม
อืม
front end
อืม
นะครับถ้าเป็นกองเปิดเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้าแต่ถ้ามันเป็นตัว
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่เรียกเก็บ
อ่า
โอ้
นะโดยที่ management fee เนี่ยเท่ากันนะครับศูนย์จุดแปด
อืม
เพราะฉะนั้นดู อาร์ เอ็ม เอฟ นี่ได้เปรียบนะไม่ไม่เสีย
ใช่
front end
ใครจะลดหย่อนภาษีซื้อยาวๆแล้วมองยาวๆ
อืม
sector นี้ อาร์ เอ็ม เอฟ น่าจะได้เปรียบกว่าครับ
เนาะ น่าจะได้ประโยชน์
ครับแล้วก็เงินเงินลงทุนขั้นต่ำห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
อ่า
โอ้โฮอา
พอพูดเงินลงทุนขั้นต่ำสบาย
มีน้อย มีน้อยก็นะ
ใครอยากซื้อซื้อเท่าไหร่ได้เลยห้าร้อยเริ่มต้นไหวอยู่ครับผมทีนี้
ซื้อได้ ใช่
Healthcare ไปแล้ว
อืม
ถามพี่เรียกต่อนอกจากกองทุนฝั่ง Healthcare ทางบลจ.กรุงศรีมีกองทุนกลุ่มไหนหรือ sector ไหนน่าสนใจไหมครับ
ครับก็เวียดนามนะครับ
ว้าวเวียดนาม
อา
ร้อนแรงกว่าจีนตอนนี้ก็ต้องเวียดนาม
ร้อนมากบอกเลยครับผม
นะฮะ
พี่เล็กครับเมื่อกี้พี่เล็กบอกว่าร้อนแรงกว่า <laughs> กว่าจีนก็คือเวียดนามเวียดนามเนี่ยผมเห็นปัจจุบันเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างปรับตัวลดลงมาพอสมควร
ครับ ฮะ
ปัจจัยลบมันก็มีมันมีมุมไหนยังไงบ้างแล้วก็ปัจจัยบวกในระยะถัดไปเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับเราก็ต้องดูก่อนว่าที่เขาตกลงมาเยอะๆเนี่ยปัจจัยลบที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
มันมันเป็นปัจจัยลบที่ทำให้ภาพ fundamental ของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่านะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นภาวะตกชั่วคราวนะครับซึ่งหลักๆปัจจัยลบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสามประเด็นด้วยกันนะครับหนึ่งมันเริ่มจากตัวค่าเงินดองอ่อน
อืม ครับ อืม
อืม
โดยปกติประเทศที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยมันอาจจะเกิดจากประเทศเศรษฐกิจอ่อนแอนะครับหรือในตอนนี้มันคือภาพของดอลลาร์แข็ง
อืม
นะครับมันก็คงจะไม่มีใครไปฝืนเขาได้ถูกไหมครับประเด็นที่สองก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยพอค่าเงินดองอ่อนเนี่ยเขาก็เลือกวิธีที่จะสู้กับค่าเงินก่อนนะครับหลัง
ครับ
อ๋อ
จากนั้นเขาก็ขึ้นดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งเดือนนะครับซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นต้องบอกว่ามันก็อาจจะขึ้นได้อีกไม่ได้เยอะมากนักนะครับเพราะว่าถ้าเราลองไปดูจากพื้นฐานของการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันต้องไปดูจากภาพของเงินเฟ้อ
โอ้
นะครับซึ่งเงินเฟ้อของเวียดนามจริง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองถือว่าไม่ได้สูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าค่าเงินดอลลาร์มันเริ่มกลับกลับทิศเมื่อไหร่นะครับค่าเงินดองเริ่มมีเสถียรภาพเนี่ยผมคิดว่าไอ้ปัจจัยลบสองประเด็นเนี่ยมันก็คลี่คลายไปนะครับค่าเงินดองก็มีเสถียรภาพแล้วก็ตัวแบงก์ชาติเวียดนามก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีปัจจัยที่สามนะครับก็จะเป็นข่าวเป็นพาดหัวมาเป็นระยะระยะนะครับซึ่งก็คือนโยบายการปราบปรามคอร์รัปชัน
อ๋อไม่ได้สูง อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นหุ้นหรือว่าการที่บริษัทอสังหาไปออกหุ้นกู้แบบผิดวัตถุประสงค์ ไปซื้อเหมือนกับไปกักตุนที่ดินอะไรไปลักษณะนั้นนะครับซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะอยู่กับตลาดเนี่ยไปอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าทางการเวียดนามเนี่ยรู้ตัวเร็ว
อา ก็เอาจริงด้วย
นะครับแล้วก็เข้ามาเหมือนกับว่าตัดไฟแต่ต้นลม
ครับ
นะครับซึ่งมันจะทำให้ภาพของระยะกลางเนี่ยบริษัทในเวียดนามก็จะดูสะอาดขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อดีมากกว่า
อืม อา
ครับ
คือปรับตัวนิดหนึ่งพร้อมที่ระยะยาวเนี่ยมันน่าจะมั่นคงมากกว่า
อืม ใช่ อันนี้ก็ปัจจัยลบทั้งหมด
อืม
ทีนี้ปัจจัยบวกครับพี่เลี้ยง
ปัจจัยบวกเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะนะครับจริงๆมีเยอะกว่าภาพปัจจัยลบเนี่ยเยอะมากเยอะมากเพราะว่าปัจจัยลบที่เมื่อกี้เราพูดไปเนี่ยดูแล้วมันมันน่าจะเป็นลักษณะแบบชั่วคราวนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ไปกระทบกับภาพเศรษฐกิจของเขามากนักนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของตัว
อ่า เยอะมาก อ่า
จี ดี พี ของเวียดนามนะครับอย่างไตรมาสล่าสุดบวกไปสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ เป็นไงครับ
ยังโหดบอกว่า
นะครับ
โอ้โฮ
ยังโหด
ปีนี้เฉลี่ยทั้งปีบอกบวกแปดปีหน้าบวกหก
ใช่
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งสูงมากอ่ะนะครับซึ่งสูงมากแล้วนะครับ
ไม่ได้เจออย่างงี้บ่อยๆนะ
ครับผม
ซึ่งหลักๆที่เขาเศรษฐกิจเขาเติบโตได้เร็วเนี่ยนะครับก็คือมาจากเรื่องของการบริโภค
อืม
ซึ่งการบริโภคเนี่ยผมอยากจะให้มองทั้งภาพระยะยาวแล้วก็ระยะสั้น
ครับ
ครับ
นะครับในระยะยาวเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยเขายังเติบโตได้ค่อนข้างดีมากจากเรื่องของชนชั้นกลาง
ครับ อาประชากร
นะครับ แล้วก็ประชากรเขาหนุ่มสาวด้วยนะครับการ spending เนี่ยก็เยอะในขณะที่ภาพระยะสั้นเนี่ยฟื้นตัวจากโควิดได้เร็วมากๆนะครับเรื่องของ
อืม อืม
retail sale เนี่ยบวกกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับคือมันมาจากฐานต่ำด้วยแหละนะครับแต่ว่าก็คึกคักจริงนะครับเพราะว่าถ้าเราเราลองดูจากภาพดูจากข่าวนะครับก็บอกว่าตอนนี้ท้องถนนในเวียดนามเนี่ย
อืมๆๆ อืม ครับ
คึกคักมาก
อืม
นะครับก็คือกลับมามาคึกคักมากๆนั่นเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเราพูดถึงเวียดนามแน่นอนเราจะต้องพูดถึงเรื่องของตัว
ครับ
เอฟ ดี ไอ
โอ้โฮการลงทุนโดยตรง
นะครับ ซึ่งก็ยังเป็นพระเอกนะครับแล้วเขาก็บอกว่ายิ่งเวลามันมีความขัดแย้งในภูมิภาคนะใครทะเลาะกันเนี่ย
ครับ
เวียดนามเนี่ยเป็น winner นะครับเดี๋ยวย้ายฐานเนี่ยมันก็
ได้ประโยชน์ไปเลย
คือเทรนด์การย้ายฐานมันมาอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งยิ่งมาเร็วขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆ
ครับ อืม
ก็คือเขายังมีความได้เปรียบค่อนข้างเยอะหนึ่งคือค่าแรง
ค่าแรงถูก
ก็ยังถูกกว่านะครับยังถูกกว่าแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเราบอกเออเอ๊ะเขาบอกเขาไปไปย้ายฐานไปตั้งนานแล้วค่าแรงไม่ขึ้นหรอยังถูกกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของตัว เอฟ ที เอ Free Trade Agreement นะค้รับซึ่งเป็นจุดแข็งของเขาเลยนะครับไปลงทุนเวียดนามสรุปคุณค่าแรงคุณก็ถูกกว่า
โอ ภาษีก็
เอาพอพอส่งไปก็ไม่เสียภาษีอีกนะครับก็เป็นเป็นประเด็นหลักของเขาเลย
อืม
ครับ
มันก็เลยทำให้ในแง่ของตัวการเติบโตของตลาดหุ้นของเขานะครับย้ำนะครับหัวใจที่สำคัญที่สุดของตลาดหุ้น อี พี เอส นะครับปีนี้ที่ตลาดตกลงมาเยอะๆนะครับก็บอกว่าเป็นตลาดหนึ่งที่ตกมากที่สุดในโลกนะครับ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่า earning นะครับ
ครับ
earning growth เขาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ปีหน้าก็ยังอยู่ยี่เกือบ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  ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
<laughs> ตาย
แต่ตลาดตกลงมาเกือบแย่ที่สุดในโลก
อื้อฮือ
นะครับมันก็เลยทำให้ตัว พี อี ratio ตอนนี้ ต่ำกว่า
ครับ
สิบ เท่า อยู่ที่ประมาณ เก้า เท่า
โอ้โฮน่าสนใจนะ
ผม ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะตัวเวียดนามที่เราบอกศักยภาพการเติบโตเนี่ยยังสูงมากอีกหลายปีนะครับตลาดหุ้นก็ยังดีนะครับตอนนี้เขาลงมาให้เราซื้อที่
อืม อืม
พี อี เก้า เท่ากว่าๆเท่านั้นเอง
พลาดได้ยังไง
นะครับก็เลยเป็นตัวที่เราบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ
ครับผม
อืม
มาถึงตรงนี้ฮะ ขอชื่อกองทุนครับ
ครับก็สำหรับกองทุนนะครับเราก็มี ตัว เวียดนามก็คือ เค เอฟ เวียด
เค
นะครับ
เวียด
เวียดครับผม
ซึ่งก็มีทั้งเป็นกองเปิด
อืม
นะครับมีทั้งตัวที่เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับเวียด เอส เอส เอฟ
อ่า
แล้วก็ตัว เค เอฟ เวียด อาร์ เอ็ม เอฟ
ครับ
มีทั้งสองสาม
นะครับ
มีทั้งสองอันเลยมีทั้ง
รูปแบบเลย
เอส เอฟ เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็มีกองเปิดปกติด้วย
อืม
ครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยจะเป็น Fund of Fund ละ
ครับ
คำว่า Fund of Fund เนี่ยหมายถึงว่าลงทุนใน
Fund of Fund
Master Fund ที่เราไปลงทุนเนี่ย
ครับ
มากกว่า หนึ่ง กองนะครับ
อามีหลายมีหลายประเภท
ครับก็คือเราลงอยู่ด้วยกัน สาม กองทุนด้วยกันนะครับโดยที่กองทุนที่เราจะลงทุนมากที่สุดนะครับโดยปกติและอาจจะประมาณสัก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกลบ
ครับ
นะครับก็คือตัวของ เจ พี Morgan
เจ พี Morgan
นะครับ เวียดนาม Opportunity Fund
ครับ
ซึ่งกองนี้ก็จะเน้นหุ้นขนาดใหญ่สักนิดหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็กองที่ สอง ก็คือตัว Lumen เวียดนามนะครับก็จะลงอยู่น้ำหนักประมาณ
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ
อืม
ซึ่งกองนี้ก็จะเน้นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก เน้นการเติบโตสูงเพื่อสร้างอัลฟา
อ๋อ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็น อี ที เอฟ
เป็นอี
นะครับที่เรียกว่า
ทีเอฟ
Xtracker ฟุตซี่ เวียดนามนะครับ
อืม
ก็จะประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกลบ
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเอามาเสริมเกี่ยวกับเรื่องของตัวสภาพคล่องนะครับ
อ๋อเป็น อีที เอฟ
โดยที่เรา ออกแบบหรือว่าเราดีไซน์กองเวียดนามเนี่ยมันด้วยด้วยด้วยความคิดแบบนี้ครับก็คือว่าเวียดนามนะครับแน่นอนมีศักยภาพการเติบโตสูง
ครับ
มีโอกาสสร้างกำไรได้สูง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายังอยู่ใน
อืม
Frontier Market
โอ้
นะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดชายขอบนะครับซึ่งเราก็จะเห็นอย่างช่วงที่ผ่านมาแล้วเวลาตกนี่ก็ตกได้ใจมาก
อืม
อืม
นะครับตกตกนี่ได้ใจมากเลย
ปวดได้ใจคือได้ได้ใจเสียเลยฮะครับผม
ไม่ใช่เออ
<laughs> นะครับซึ่ง นะครับเราก็เลยพยายามที่จะลดความเสี่ยงที่มันมีกับตลาดเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับเราก็เลยออกแบบมาโดยที่เราลง เจ พี Morgan มากสุด เพราะว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับแต่เราก็เสริมในส่วนของตัว Lumen ที่ลงหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเพื่อสร้างอัลฟาแล้วก็พยายามมีเรื่องของสภาพคล่องเข้ามานะครับนอกจากนี้เนี่ยทุกกองที่เราลงเนี่ยจะมี currency เนี่ยเป็น ยู เอส ดอลลาร์หมด
อ๋อ
นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยระหว่างดองกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่ง
อืม
ยกเว้นในช่วงเนี่ยซึ่งมันผิดปกตินะครับแต่ว่าโดยโดยปกติตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่ง แล้วพอมันเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะครับระหว่างกลับมาเป็นไทยบาทเนี่ยเราก็ fully hedge ด้วย ก็จะเป็นการปิดความเสี่ยงในเรื่องของตัวค่าเงิน
อ๋อ
ก็พยายามที่จะลดความความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราลองไปยกตัวอย่างนะครับดูในส่วนของตัวพอร์ตการลงทุนนะครับเอากองเดียวพอนะครับก็คือตัวของ เจ พี Morgan ซึ่งถือว่าลงเยอะสุดละนะครับถ้าไปดูในรายชื่อ top สิบเนี่ยนะครับแน่นอนฮะลงทุนในเวียดนามคงจะหนีตระกูลวินไม่พ้น
อา
นะครับก็จะมีวินโฮมนะครับทำบ้านวินคอมทำเกี่ยวกับพวกห้างนะครับวินกรุ๊ปเลยอย่างเงี้ยนะครับจะมีอย่างเช่นตัวมาซันซึ่งเหมือนกับเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ของเวียดนามนะครับก็นี่จะเป็นหุ้นตัวอย่างในพอร์ตการลงทุนครับ
ผ่านไปแล้วครับสองกลุ่มครับมีตัวแรกเนอะ เค เอฟ Health ถูกไหมและอีกกลุ่มนึงก็คือ
ครับ
เค เอฟ Viet
เค เอฟเวียดนามอา
จ่าสองกลุ่มไปแล้วทีนี้ช่วงนี้ช่วงลดหย่อนภาษีครับมีทั้ง เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่น่าสนใจ ทั้งเยอะเลยนะให้พี่เลี้ยกช่วยคัดเลือกมาหน่อยมีตัวไหนกลุ่มไหนน่าสนใจบ้างครับ
เยอะเลย อืม
ครับกองแรกก็คือ เค เอฟ เอ เอฟ ไอ เอ็กซ์นะครับซึ่งกองนี้เนี่ยเป็นกองตราสารหนี้ระยะกลางนะครับก็อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ยังไม่กล้าลงหุ้นนะครับกลัวบอกว่าเอ๊ะภาพนี้ปัจจัยลบยังเยอะนะนะครับอยากเอาไว้เหมือนกับลดหย่อนภาษีนะครับก็เป็นกองตราสารหนี้ได้
ครับ อืม อ่า ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ากองตราสารหนี้ของไทยเองเนี่ยผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้ว
ครับ
นะครับในช่วงประมาณครึ่งปีแรกเราอาจจะเห็นมีการติดลบบ้างนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อของเราไม่ได้รุนแรงนะครับการขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ก็ไม่น่าจะเยอะเหมือนกับของเฟดนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวอย่างกอง เค เอฟ เอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยก็ดูมีความปลอดภัยมากขึ้น
อา
กลุ่มแรกตราสารหนี้ครับ เค เอฟ เอ ฟิก เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ มาต่อที่กลุ่มที่สองครับ
ใช่ครับ
ตัวที่สองก็คือตัว เค เอฟ จี Brand นะครับตัว Global Brand ตัวนี้ก็มีทั้ง เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เช่นเดียวกัน กองนี้ก็จะเน้นการลงทุนในของต้องกินต้องใช้สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับมีกลุ่ม Healthcare ด้วย มีกลุ่ม Tech แต่ว่าเป็น Tech ที่มันมีมันมีรายได้ที่สม่ำเสมอ เป็นพวกซอฟต์แวร์เป็น consult นะครับซึ่งคอนเซปต์ของกองนี้ก็คือ defensive quality เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคอนเซปต์มันจะคล้ายๆกับ Healthcare นะครับก็คือเป็นในภาวะที่เรามองว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวนะครับกองที่มันเป็นพวก defensive นะครับ quality ก็คือเหมือนกับมีความสามารถในการทำกำไรสูงนะครับระดับหนี้ต่ำอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองนะครับก็จะมีความปลอดภัยในช่วงนี้เช่นเดียวกันครับ
พูดง่ายๆว่าเป็นของจำเป็นน่ะทั้ง Healthcare ทั้ง
อ่ะของจำเป็นต้องใช้อ่ะ
นะ Global Brand ทั้งหลายเนี่ยต้องต้องใช้หมดนะ
ครับผม ครับอ่ะมาตัวอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสุดท้ายครับพี่เลี้ยครับ
ครับก็จะเป็นตัว เค เอฟ อี เอส จี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับกองนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสองธีมหลักนะครับก็คือ หนึ่ง อี เอส จี นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกนะครับตอนนี้นักลงทุนให้ความสนใจแล้วก็โปรโมทในเรื่องของตัวนี้มาก
ของโลกเลยใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น megatrend ตัวหนึ่ง แล้วเราก็มาผสมนะครับ อี เอส จี เราก็มาผสมกับตัว sustainable growth ด้วยนะครับการเติบโตแบบยั่งยืนนะครับก็จะเป็น growth แบบหน่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะของ hyper growth มากนักนะครับจะเป็น growth ที่แบบว่าไปเรื่อยๆ แต่ว่าต้องสม่ำเสมอยั่งยืนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ระดับราคาก็ถือว่าตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับตามตามภาพของตัวตลาดในเรื่องของตัวพวก growth ต่างๆนะครับแต่ว่าตัวพวก earning พื้นฐานอะไรต่างๆธีมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังดีอยู่นั่นเองนะครับ
โดยสรุปนะครับก็ต้องบอกว่าการลงทุนในช่วงนี้นะครับเราคงต้องมองนะไปที่สินทรัพย์ที่เรียกว่าชนะเงินเฟ้อได้เอาชนะเงินเฟ้อได้เอาชนะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้ได้ก็อาจจะเน้นในหุ้นกลุ่มที่มีความปลอดภัยมากขึ้นเป็นกลุ่ม defensive นะครับแล้วก็สามารถเติบโตได้ในช่วงเวลาแบบนี้เป็นข้าวของจำเป็นเครื่องใช้รวมถึง healthcare ทั้งหลายนั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองนะครับแน่นอนครับเราต้องมองหากลุ่มประเทศที่มีโอกาสการเติบโตได้สูงๆในช่วงเวลาที่เกิดเงินเฟ้อสูงแบบนี้ถ้าเราไปประเทศที่มันเติบโตได้และเติบโตแบบระยะยาวและมั่นคงด้วยอันนี้ก็จะเป็นจุดอีกอันหนึ่งที่เราสามารถลงทุนแล้วก็ปลอดภัยนะครับรวมถึงสบายใจในการลงทุนระยะยาวตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนข้อที่สามครับแน่นอนครับการลงทุนนะครับเราต้องมีการกระจายความเสี่ยงนะครับก็อาจจะต้องลงทุนผ่านกองทุนตราสารหนี้เพื่อช่วยเขาเรียกว่าทำให้ความเสี่ยงไม่สูงจนเกินไปและนะครับต้องบอกว่าในช่วงถัดไปเนี่ยถ้าดอกเบี้ยขึ้นจนสุดแล้วนะครับเราก็มีโอกาสนะครับที่ได้ทั้งยิวที่สูงผ่านกองทุนตราสารหนี้รวมถึงถ้าในอนาคตมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเราอาจจะเห็นภาพที่ดอกเบี้ยค่อยๆลดตัวปรับตัวลดลงนะครับก็จะเป็นผลบวกต่อกองทุนตราสารหนี้อีกแบบเรียกได้ว่าสองเด้งเลยทีเดียวนะครับ
โอเคครับ และยังไม่จบแค่นั้นครับสำหรับใครที่ต้องการลดหย่อนภาษีนะครับแน่นอนมีกองทุน
ถัดไป
เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยให้เลือกมากมายเลยนะครับซึ่งการเลือกตรงนี้เนี่ยก็ได้รับประโยชน์ทางด้านภาษีด้วย สามารถลดหย่อนภาษีได้รวมถึงได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนด้วยครับ และในวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่เลี้ยงมากๆครับคุณเกียรติศักดิ์ปรีชานุสรณ์ครับ CFA ผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนทางเลือกบลจกรุงศรีขอบคุณพี่เลี้ยงครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจกรุงศรีครับหรือว่าติดต่อได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงศรีทุกสาขาครับ แล้ววันนี้ครับเราทั้งสามคนต้องลากันไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ